รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กศน.อำเภอท่ามะกา ตั้งอยู่ในบริเวณวัดใหม่เจริญผล ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี กศน.อำเภอท่ามะกา ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของ นายศักดิ์ชัยนาคเอี่ยม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเมืองกาญจนบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่ามะกา มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเก้า คน ดังต่อไปนี้ กศน.อำเภอท่ามะกา มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการจัดการสอบกลางภาคในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Site เพื่อตอบโจทย์การจัดการเรียนการสอนในยุคโควิด สิบเก้า และมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ห้า On ได้แก่ On-site ออนไลน์ On Hand On Air และ On Demand On-site คือการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน โดยมีครูเป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน
เทอร์โมมิเตอร์ บุคลากร ปรอทวัดไข้ ปลอดภัย ไปรษณีย์ เปลี่ยนแปลง ผลิตภัณฑ์ สาปัง ฉาคา พิพิธภัณฑสถาน
แบบจำลองระบบสุริยะครับ ไว้ให้กับสำหรับเด็กวงโคจรของระบบสุริยะครับ ก็ เป็นการ ดำเนินงานก็จะ
ออนไลน์ คือการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบ Google Meet มีการมอบหมายงานผ่านห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom และมีระบบเช็คชื่อออนไลน์ผ่าน Google Form
เราเรียนกันไปในเรื่องของเอ่อเชื้อเพลิงใช่ไหมคะเชื้อเพลิงแล้วก็พลังงานที่เรานำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะมีพลังงานอะไรบ้างคะพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานนิวเคลียร์พลังงาน
On Hand คือ ครูผู้สอนนำใบงานไปให้นักศึกษาที่บ้าน ในกรณีที่นักศึกษาไม่สะดวกมาพบกลุ่ม และไม่สะดวกเรียนออนไลน์ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา และเป็นการช่วยให้นักศึกษาที่ไม่สามารถลางาน ไม่สามารถมาเรียนได้มีงานส่งเหมือนเพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาไม่รู้สึกว่าตนเองไม่มีความพร้อมในการมาเรียนกับกศน.
On Air คือการจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบกรตหรือการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูผู้สอนจะมอบหมายงานให้นักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมผ่านรายการ อี ที วี ของกศน หรือช่องทาง YouTube ต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาทำบันทึกการเรียนรู้และนำมาส่งครูในวันที่มาเรียน On Demand คือ ครูผู้สอนจะทำชั้นหนังสือไว้ใน Google Classroom และให้นักศึกษาเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในเวลาที่นักศึกษาสะดวกที่จะเรียนรู้ และสามารถปริ้นใบงานใบความรู้ รวมทั้งหนังสือเรียนจากชั้นหนังสือของกศน.ตำบล และนำมาส่งครูในวันที่นักศึกษามาพบกลุ่ม นอกจากนี้ กศน.อำเภอท่ามะกา ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้นักศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของกศน.อำเภอ สร้างความสนุกสนาน และทำให้นักศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย
กลัวเพื่อนทิ้งเรา เราก็ยังอยากลอง สุดท้ายเป็นไงครับ ติด เกิดปัญหาที่ใครครับ ตัวเราเองอีกแล้ว
อีกทั้งครูผู้สอนยังมีการจัดทำแอปพลิเคชัน Guide App ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักศึกษา สามารถเข้ามาดูประวัติและข้อมูลในการทำกิจกรรมของตนเองได้ตลอดเวลา